คือชื่อวันนีนะคะ ดอดกระโทก
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ตอนแรกๆที่ก่อนที่จะมาเป็นกลุ่มจากที่มาเป็นผลิตครัวเรือน ก็มาเริ่มมาจากกลุ่มแม่บ้านค่ะ
อืม
เริ่มมาจากกลุ่มแม่บ้านคราวนี้จากการที่ว่ากลุ่มแม่บ้านทำไม่มีคนทำก็เลย ก็หยุดไปคราวนี้เราก็ลงมาจับมาเป็นกลุ่ม ครัวเรือน ก็มีการทำมาหลายปีแล้วค่ะ 4-5 ปีแล้วค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็มีสมาชิกกี่คนนะคะ
ตอนนี้ก็ทำจริงๆก็ ให้เข้ามาช่วยก็ 3-4 คนค่ะ
3-4 คนนะคะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้าง
อันนี้ของเรานี่เหรอคะของเราก็จะมีแต่ลูกอม
ค่ะใช่
แต่ครั้นี้ก็มีเสริมมาคือทำตอนนี้ก็คือเริ่มทำทองม้วนเสริม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นของเราเองเหมือนกันค่ะ
ค่ะลูกอมคือลูกอมอะไรนะคะ
ลูกอมกะทิค่ะ
ลูกอมกะทิ
ผสมถั่ว
ผสมถั่วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่โชว์ผลิตภัณฑ์ ก็คือถ้าเป็นตัวผลิตภัณฑ์ ลูกอมจริงๆก็จะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะบรรจุใน
ใช่ใช่ค่ะ บรรจุในนี้จับ
พลาสติก
พลาสติกห่อพลาสติก
ห่อพลาสติกไว้แล้วก็
แล้วก็ห่อกระดาษ
ห่อกระดาษอีกทีหนึ่งแล้วก็บรรจุรวมกันใน
เป็นแพ็กเกจ
แพ็กเกจ
ค่ะ
มีกระบวนการแปรรูปยังไงบ้างนะคะผลิต
การปรุงก็คือมีการเอาถั่วลิสงมาคั่วแล้วก็คัด เราจะคัดเองคั่วเองโดยการคัดเม็ดลาเม็ดไรออก
ค่ะ
อันนี้ตอนเริ่มแรกเนี่ยตอนปรุงเริ่มแรกแล้วก็จะมีส่วนผสมก็คือจะมี นม
น
มีนมข้น
นมนี่นมอะไรนะคะ
นมข้น
นมข้นนมข้นหวานค่ะ
ค่ะนมข้นนมข้นหวาน แล้วก็จะมีแป๊ะแซ
แบบแซ
มีน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลปี๊บอะนะคะน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
ค่ะ น้ำตาลมะพร้าวใช้มะพร้าวค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวค่ะโอเคค่ะ
ค่ะใช้น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็มีกะทิสด
ค่ะ
ค่ะแล้วก็แค่นั้นนะคะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรมากแล้วเราก็มากวนใช้เวลากวนประมาณ ชั่วโมงหนึ่งค่ะแต่ว่าเราจะมาเสียเวลาตรงที่จับนี่มันจะต้องจับร้อนๆใช้
ค่ะ
ทั้งวันมันก็จะใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมง
จับให้มันเป็นเม็ดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เป็นเม็ดค่ะ
จับแล้วก็วางบนถาดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่จับระหว่างขันแล้วก็จะมีคน หมายถึงว่าเราเทจากถาดใช่ไหมคะร้อนๆแล้วก็อีกคนจะจับอีกคนหนึ่งจะห่อพลาสติก
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แล้วพอเสร็จจากขั้นตอนนั้นเราก็จะมา
ห่อกระดาษ
มาห่อดึงกระดาษค่ะ
อากระบวนการทำทองม้วนเนี่ยค่ะทำยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรค่ะ มีผสมแป้ง
ค่ะใช้แป้งอะไรนะคะ
แป้งมัน
แป้งมัน
ใช้แป้งมัน แป้งมัน แป้งหมี่แป้งหมี่ใช้แค่2
แป้งหมี่
ขีด
ค่ะ
แป้งมันนี่แค่แป้งมัน2 โล
ค่ะ
กะทิเอาแต่หัว3 กิโล
ค่ะ
หัวล้วนๆ3 กิโล
ค่ะ
แล้วก็น้ำตาลโลกับอีก3 ขีด แค่นั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เกลือ2 ช้อนโต๊ะ
ค่ะ
ก็ไม่เยอะ <laughs> มาขยำค่ะ
เอามากวน มาขยำกัน
ขยำนวดมานวดนวดจนเข้ากัน
เออๆๆค่ะ
แล้วก็มีไข่อีก4 ฟอง
ทั้งฟองเลยเนาะไข่ทั้งฟองเนาะไม่ได้แยก
เอาทั้งไม่แยกขาว
โอเค
เอาทั้งขาวทั้งแดงค่ะ
ค่ะ แล้วยังไงต่อคะ
แล้วมาตีมาตีให้เข้ากัน แล้วก็พักแป้งไว้ประมาณ
ค่ะ
คืนหนึ่ง
ค่ะ
เช้ามาแล้วก็ทำ
ค่ะ
ให้เพื่อแป้งมันได้อยู่ตัว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอามาทำเป็นม้วนยังไงคะ
มาคลึงเป็น ก็ปิดไฟแล้วก็คลึง
อา
ค่ะ มันจะการคลึงมือว่าเราจะเอาม้วนใหญ่ม้วนเล็กค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเค
อันนี้เราจะใช้แบบมันใช้ความร้อนน่ะ
ค่ะ
ความร้อนตั้งความร้อนไว้เราตั้งของเราเรียบร้อยแล้วเนาะว่าต้องเอาความร้อนขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
แรกๆก็เหมือนลำบาก
ค่ะ ค่ะตลาดแรกๆนี่ก็คือขายตามบ้าน
<coughs> ตามบ้านก่อนค่ะ
ค่ะ
ตามบ้านก่อน ขายตามบ้านก่อนร้านของชำ
ร้านของชำเนี่ยน่ะนะ อา
ก็นานๆกว่ามันจะออกนะคะตามบ้านชุมชนเราก็กว่าจะออก
อืม
ก็ ลงตามบ้านบ่อนละร้อยละร้อยละร้อยอย่างเงี้ย ก็กว่าเขาจะติดก็ไม่ได้อ้าวเราก็เลยลองเข้าในตัวเมือง
อืม อืม
ก็ไปเที่ยวเสนอตามร้านค้า ก็ไปได้ 2 ร้าน
อืม
เขารับเยอะ
ค่ะ
อาทิตย์ละ2 ครั้ง
ค่ะ
คือต้นมีเท่าไหร่คือรับหมด คือเว้นแต่เราทำให้เขาทันไม่ทัน
อืม
อันนี้เราจะมาได้อีกทีหนึ่งก็พอมันติดลูกค้าติด อันนี้พอเริ่มนักเรียนเริ่มเข้ามา
อืม
2-3 ปีพอรุ่นหลังเขาเข้ามาเขาก็มา
อืม
หนูจะทำเพจให้นะอะไรเงี้ย
อ
ก็โอเคป้าไม่เก่งนะอะไรเงี้ยนะเขาบอกไม่เป็นไรค่ะ
ืม อืม
เขาก็เลยสร้างเพจให้ สร้างเพจให้ก็มีแบบตามต่างจังหวัดเริ่มติดต่อเข้ามาอยุธยานู่นนี่นั่นเข้ามาแต่ว่าก็จะให้ลูกสาวเป็นคนรับ
อืม อืม อ๋อโอเค
เป็นแอดมินให้พอเขาทักมาเขาลูกสาวเขาจะเอาเชื่อมกับโทรศัพท์
อา ค่ะ
เขาจะรับให้พอมีออเดอร์เข้ามาบอกแม่วันนี้มีนี่นะมีนี่นะราคานี่นะเราก็เป็นคนทำแล้วก็ส่ง
อืม ลูกสาวส่งออนไลน์ให้
ใช่
ทีนี้ ก็คือเรามีขาย ตามบ้าน
ค่ะ
ตามบ้านตอนนี้ก็ยังขายอยู่แล้วก็ส่งขายในเมืองด้วย2ที่หลักๆเป็นประจำ
ยังขายอยู่ ค่ะ ประจำค่ะ แล้วก็จะมีเพจ
แล้วก็มีเพจ
ค่ะ
มีแล้ว ขายได้ต่อ <tsk> เขาเรียกว่าอะไรอะ
ต่อเดือน
ต่อเดือนเนี่ยเยอะไหม
ต่อเดือนมันแล้วแต่ที่ว่าออเดอร์ที่จะสั่งมาแต่ละครั้ง
ค่ะ
จริงๆแล้วตอนช่วงที่ไม่มีโควิดเราก็ได้ หักนู่นนี่นั่นแล้วเราก็เหลือเป็นหมื่นแต่
ต่อเดือนอะเนาะโอ้
ค่ะก็ยังเหลือเป็นหมื่นแต่ตอนนี้ช่วงโควิดเนาะมันก็เหมือนเงียบลงเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
เราก็จะมาหักค่าแรงคนงานก็3 คน
ค่ะ
แล้วก็ค่าวัตถุดิบนู่นนี่นั่นที่เราซื้อแต่ละครั้ง
ค่ะ อืม
วัตถุดิบเราก็แพงอะค่ะตอนนี้คือของมันขึ้นทุกอย่าง
ค่ะ อาทิตย์หนึ่งทำทุกวันไหมคะ
<chuckles> ถามว่าอาทิตย์หนึ่งอย่างมันแล้วแต่ออเดอร์จริงๆแต่ถ้าทำจริงๆก็ทำทุกวันเกือบทุกวันช่วงนั้นน่ะเป็นเดือนก็คือเป็นเดือนอย่างเดือนที่แล้วได้21วัน
อืม อืม
เราจะลงวันต่อวันค่ะ
วันหนึ่งกี่ชั่วโมงนะคะเฉพาะทอฟฟี่เนี่ย
เฉพาะจะพูดก็ทำจริงๆก็4-5ชั่วโมง
อืมก็โอเคนะคะ
ค่ะ แล้วแต่ส่วนทองม้วนน่ะเราจะไปทำพักเป็นส่วนตัวคือทำคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือพวกลูกน้องเขาไม่ทำอันนี้เราจะอาศัยตอนเย็นกับตอนช่วงเช้าตีสี่ตีสี่คือลุกขึ้นมาทำมาคลึงทองม้วน
อืม กลางคืนเออ อ๋อขยันเนาะ อืม
เพราะมันออกคู่กัน
อ๋อค่ะ
อย่างทองม้วนถ้าตีแป้ง2
ค่ะ
กิโลก็อยู่ประมาณแค่ ตีสี่ถึงครึ่งวันก็เสร็จแป้ง2 โลก็จะอยู่ที่ต้นทุนมันก็จะอยู่ที่400แต่ถ้าเราทำออกมาได้ตัวผลิตภัณฑ์น่ะเราก็ได้อยู่ประมาณพันถึง1,200
อ๋อ อ๋อ อืมได้กำไรเกินครึ่งอะเนาะใช่ไหมคะ
ใช่มันจะได้ดีกว่า
อ๋อค่ะแล้วอ๋อ
ลูกอมอย่างลูกอมอย่างเงี้ย ต้นทุนน่ะวันต่อวันนะคือ1,000
ค่ะ
ทุกอย่างอ่ะ 1,000มันแพงแต่กำไรออกมาแค่400
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึง 500
อืมอืม
แต่ว่าเราถามว่าได้น้อยไหมเรามาหักค่าคนงานแล้วเราได้นิดเดียวแต่เราอาศัยว่าเราทำทุกวัน
อา
ค่ะ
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 ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยรสชาติติดปากลูกค้าก็คือมีลูกค้าประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะมีประจำค่ะมีลูกค้าประจำของเรานี่จะคือใช้ของสดตลอด
อืม ค่ะ
กะทิเราก็ใช้กะทิแบบสด จะไม่มีค้าง
อืม กะทิคั้นเองเนาะ
วันต่อวัน กะทิคั้นเอง
อืมไม่ได้ใช้กะทิกล่องอืมค่ะ
ใช้แต่หัว ค่ะ ใช้แต่หัว
แล้วตัวผลิตภัณฑ์ตอนนี้มีปัญหาหรืออะไรอยากพัฒนาเพิ่มขึ้นไหมคะ
ตอนนี้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะคือเราก็แค่อยาก
อืม
ถามว่ามีปัญหาไหมเพียงเราก็อยากได้ยอดเพิ่มอะเนาะ
อื ม
ถ้าอยากให้คนรู้จักมากกว่านี้อยากได้ยอดเพิ่มตรงนี้อยากขยาย
ค่ะ อยากขยายตลาดว่างี้ค่ะ
ใช่อยากขยายการตลาดให้คนรู้จักมากกว่านี้
ค่ะ
ไม่มีค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีใครติ
ไม่มีใครติแล้วก็ไม่มีใครคอมเมนต์ว่าต้องเป็นผลิตภัณฑ์รูปลักษณ์นี้ไม่มี
<chuckles> ค่ะ ไม่ ไม่ไม่ไม่ค่ะ
อืมๆ
แล้วเรามีปัญหาแล้วก็คืออยากได้การตลาดเพิ่มนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ถามว่าเราหาได้ไหมหนึ่งหาได้กับบุคลากรที่จะมาช่วยไม่มีนี่คือปัญหาบุคลากร
ก็ อืม อ๋อ
คนน้อยเวลาออเดอร์เข้ามาสมมุติว่าอย่าง ช่วงมันเยอะเนาะอย่างลูกอมอย่างเงี้ย มันต้องทำใช้ทั้งวันอันนี้ออเดอร์เข้ามาอย่าง3 วันละ2 วันเราส่งทีเงี้ย4-5,000อย่างเงี้ยอย่างร้านใหญ่เงี้ย
อ๋อ
ร้านใหญ่2 ร้านเนี่ยสลับกันส่ง
อื
สลับกันส่ง
อืม
4-5 พันต่อวัน 4-5 พันต่อบาท2 วันเราทำ2 วันเราส่งที
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าคนมันไม่มีคนมาทำไงเพราะว่าเขาก็คิดว่าเออมันยากคนอดทนน่ะไม่มี <chuckles> อันนี้คือคนแบบอยู่ด้วยกันแบบนานเลย
อื ม อืมอืม
ค่ะแต่คนที่จะเอามาทำใหม่ก็อะไรยุ่งยากนั่งมืดวันอะไรเขาจะว่าแบบเนี้ยค่ะ
อาๆๆอาๆ ทีนี้หน่วยงานที่มาช่วยเหลือก็จะมีน้องนักศึกษานั่นแหละ
ค่ะ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
ทางพชก็แค่ไม่มีไม่ได้ช่วยในส่วนผลิตภัณฑ์
ไม่มี ทาง กลุ่ม ไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเราไม่ได้ขอตรงนั้น